วัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พีชจะพาไปดูหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวบ้านห้วยปูแกงนั่นเองค่ะ พี่ๆ FC หลายคนบอกว่าพีชไปอาบน้ำที่ไหนกับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงคอยาวใช่ไหมที่นี่ แต่ตอนนี้สะพานไม่มีแล้วนะคะ ที่เป็นสะพานข้ามไปนั่นแหละ แต่ตอนนี้เป็นหน้าฝนแล้ว เราก็ต้องนั่งเรือข้ามไปนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้เขายังขายของอยู่ไหม และเขายังดำรงวิถีชีวิตยังไง หลายท่านมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนแล้วถามพีชว่ามีที่เที่ยวที่ไหนบ้างที่เป็นหมู่บ้านของชนเผ่านะคะ แนะนำที่นี่เลย เพราะว่ามีของขาย มีวัฒนธรรม มีประเพณีอะไรหลายอย่างในหมู่บ้านห้วยปูแกงเนาะ แต่ตอนนี้เรารอคนเรืออยู่นะคะ ไม่รู้ว่าคนขับเรือไปไหน เดี๋ยวเราต้องรอเขาแป๊บนึงเขาจะพาเราข้ามไป มันก็ข้ามไปไม่ไกลนะคะ นี่เอง ดูโอ้โห แต่ว่าหน้าฝนนี่คือชุ่มฉ่ำมากคำขวัญเขาบอก เขียวขจีผู้คนดีประเพณีงาม ลือนามถิ่นบัวตองนั่นเอง เดี๋ยวเรารอคนขับเรือเดี๋ยวเราเข้าไปในหมู่บ้านกันค่ะ เรือมารับเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือไปกันที่หมู่บ้านห้วยปูแกง ถ้า FC ท่านใดมานะคะ ก็สามารถขึ้นเรือนะคะ ใช้บริการเรือของชาวบ้าน <laughs> สวัสดีค่ะ ใช้บริการเรือของชาวบ้านนะคะ ข้ามไปที่หมู่บ้านของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงคอยาวนั่นเองค่ะ ข้ามไปไม่ไกลนะคะ แต่ช่วงนี้น้ำมันค่อนข้างเยอะเนาะเราก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งในการนั่งเรือข้ามไปอย่างเงี้ยนะคะ คนละ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ ข้ามไปนะคะ คนละ 20 บาทเนาะ มีเรือหลายลำนะคะ ไม่ต้องห่วงมากันเป็นคณะก็สามารถนั่งได้ สวย แป๊บเดียวเห็นไหมถึงแล้วอะนั่งยังไม่ถึง1 นาทีเลยอะค่ะ มาถึงกันแล้วค่ะ นี่เขาเป็นชุมชนคุณธรรมบ้านห้วยปูแกงนะคะ อยู่ที่ตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน เดี๋ยวเราเข้าไปกันข้างในค่ะ ข้างในก็จะเป็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยงคอยาวนะคะ ไปดูกันว่าข้างในเขาทำอะไรกันอยู่เนาะตอนนี้เนาะในช่วงของหน้าฝนสวัสดีค่ะ นี่เขาจะขายของแบบนี้เลย นั่งทออยู่ขอดูหน่อยนะคะพี่เขากำลังทอเป็นทอเสื้อเหรอคะพี่
ทอเสื้อค่ะ
ทอเสื้อนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันไหมคะพี่
ค่ะตกทุกวัน
ตกทุกวันเลยเนาะสะพานไม่อยู่แล้ว <laughs> เขาจะทออย่างนี้ ส่วนมากจะเป็นร้านค้าเกือบทุกหลังเลย นี่ก็จะเป็นบ้านของพี่น้องชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวนะคะ พีชมาถ่ายหลายรอบแล้ว แต่ว่าพีชไม่ได้ถ่ายรีวิวว่าเขาขายของหรือว่าอะไรไม่ได้ถ่ายเลยเนาะส่วนมากจะถ่ายวิถีชีวิตมากกว่า อันนี้จะเป็นศาลากลางหมู่บ้านนะคะ เวลามีพิธีกรรมหรือว่ามีงานก็จะจัดกันที่นี่เหนื่อยจัง เป็นไวโอลิน ไวโอลินชนเผ่า <laughs> มีที่สี ไวโอลินเนาะ ทำจากไม้นะคะ ไปดูกันว่าเขาขายอะไร <laughs> อันนี้เป็นขายของฝากทั้งหมดเลยค่ะ พี่มายุยนะคะ มาอุดหนุนได้ อยู่ตรงกลางหมู่บ้านเลยเนาะพี่เนาะ ค่ะ พี่มายุยนะคะ เป็นสาวกะยันกะเหรี่ยงคอยาวนั่นเอง เขาจะบอกด้วยนะว่าลักษณะการใส่คอเป็นยังไง นี่ แม่ นี่กระดูกคอ เวลาใส่ห่วงคอเนาะ นี่นะคะ ภาษาอังกฤษอะหนูอ่านไม่ค่อยออก <laughs> ดูรูปเอา อ๋อ ดูรูปเอาค่ะ พี่ๆสามารถมาเที่ยวชมได้นะคะ ที่บ้านห้วยปูแกง ที่นี่ก็จะมีวัฒนธรรมที่ ดั้งเดิมอยู่ ในช่วงของหน้าร้อนเนี่ย มาจะเห็นประเพณีการทำต้นอีลูของพี่น้องชาวกะยันด้วยนะคะ มีชาวต่างชาติมาเที่ยวด้วย นี่ สวัสดีค่ะ เห็นไหม ทุกหลังเขาจะขายของหมดเลย ให้ทิปหมู่บ้านได้ด้วย ไป สวัสดีค่ะ แล้วก็นั่งทอผ้า อุ๊ย ผ้าถุงลายสวยเนาะ ผ้าถุงที่พี่เขาใส่อะสวย น้ำตาล มาเร็วลูกมา โกโก้ มาเลย น่ารักไหม <laughs> น่ารัก รัก เนี่ยค่ะ วันนี้ก็พามาเที่ยวหมู่บ้านห้วยปูแกงนะคะ จะได้เห็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงคอยาวด้วย แล้วก็สามารถมาเที่ยวมาซื้อของได้ เจอไอ้น้ำตาลด้วย